เมย์รัชนกกล่าวว่า คนที่ไม่ยอมแพ้คือคนที่ชนะใจตัวเอง หลังจากตกรอบในการแข่งขันแบดมินตันฮ่องกงโอเพ่นที่เกิดขึ้นไม่นานนักการแข่งขันนี้ ได้รับความสนใจมาก จากชาวบ้านและผู้รักกีฬาแบดมินตันการแข่งขัน ที่เป็นที่รักของเมย์รัชนกจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และต้องการแสดงให้เห็นว่าตัวเองยังมีความสามารถและความพร้อมในการต่อสู้ เมย์รัชนกอินทนนท์ซึ่งเป็นนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือสิบของโลกมีการโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียหลังจากตกรอบในการแข่งขัน ซึ่งเป็นการแสดงความรักของเธอต่อกีฬาและการต่อสู้ของตัวเองการตกรอบในการแข่งขันนี้ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่มีความสามารถหรือไม่สามารถชนะได้แต่เป็นการแสดงว่าการต่อสู้กับความท้อแท้และอุปสรรคภายในตัวเองเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมย์รัชนกกล่าวว่าคนที่ไม่เคยยอมแพ้คือคนที่ชนะใจตัวเองแล้ว เพราะการต่อสู้กับความท้อแท้และอุปสรรคภายในจิตใจคือการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การเชื่อมั่นในตัวเองและการต่อสู้กับความท้อแท้เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เธอสามารถเข้าสู่การแข่งขันระดับโลกและเป็นนักแบดมินตันที่มีชื่อเสียงการตกรอบนี้ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่สามารถชนะได้แต่เป็นการแสดงว่าการต่อสู้ต่อไปยังคงมีค่าและสำคัญ เธอยังเผยว่าขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจฉันในทุกๆสถานการณ์ ส่วนอาการบาดเจ็บของฉันก็หายดีแล้วค่ะการได้รับกำลังใจจากแฟนๆและผู้รักกีฬาเป็นสิ่งที่ช่วยให้เธอมีความมั่นใจและความพร้อมในการต่อสู้ต่อไปแม้ว่าจะตกรอบในการแข่งขันครั้งนี้แต่เธอยังคงมีความพร้อมและความตั้งใจในการต่อสู้ในครั้งต่อไป แต่ที่น่าสนใจคือการตกรอบนี้ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่มีความสามารถหรือไม่สามารถชนะได้แต่เป็นการแสดงว่าการต่อสู้ต่อไปยังคงมีค่าและสำคัญการต่อสู้กับความท้อแท้และอุปสรรคเป็นสิ่งที่ทุกคนเจอกันในชีวิตประจำวันและการเชื่อมั่นในตัวเองและการต่อสู้เพื่อชนะความท้อแท้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญในการพัฒนาตัวเองและเป็นคนที่ยอดเยี่ยม เมย์รัชนกกล่าวต่อว่าการต่อสู้กับความท้อแท้และอุปสรรคภายในตัวเองเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ถ้าพวกเราเชื่อมั่นในตัวเองและมีความตั้งใจในการต่อสู้ ก็จะสามารถเข้าถึงความสำเร็จและความสำเร็จที่เราต้องการได้ การเชื่อมั่นในตัวเองและการต่อสู้เพื่อชนะความท้อแท้เป็นสิ่งที่สำคัญในการเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและมีความสำเร็จในชีวิต เธอยังเผยว่าขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจฉันในทุกๆสถานการณ์การได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างเป็นสิ่งที่ช่วยให้เธอมีความมั่นใจและความต้องการในการต่อสู้ต่อไปและเธอก็ไม่ลืมขอบคุณแฟนๆที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจตลอดเวลา และนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่ควรยอมแพ้แม้แต่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะยาก และไม่สามารถชนะได้การเชื่อมั่นในตัวเองและการต่อสู้เพื่อชนะความท้อแท้เป็นสิ่งที่สำคัญในการเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและมีความสำเร็จในชีวิตมีความตั้งใจและมีความเชื่อมั่นในตัวเองก็จะชนะได้แม้ว่าจะมีอุปสรรคและความท้อแท้อยู่ตลอดทาง คุณคิดยังไงกับคำพูดของเมย์รัชนกที่กล่าวว่าคนที่ไม่ยอมแพ้คือคนที่ชนะใจตัวเองคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเชื่อมั่นในตัวเองและการต่อสู้ในชีวิตประจำวันคุณเชื่อว่าการเชื่อมั่นในตัวเองและการต่อสู้เป็นสิ่งที่สำคัญในการเป็นคนที่ยอดเยี่ยมหรือไม่มาถามตัวเองและแบ่งปันว่าคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ